生まれ変わる新しい私へと君を。
Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆตัดเสื้อสายเดี่ยวกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าจะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีลายดอกกุหลาบแบบนี้ค่ะ ยางยืดสำหรับจ้ำบริเวณอกนะคะ สายวัดตัว กรรไกร เข็มหมุด ปากกาเขียนผ้าและก็ไม้บรรทัดค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการวัดรอบอกกันค่ะ การวัดรอบอกนะคะ เราจะวัดบริเวณจุดสูงสุดของเนินอกนะคะ ให้เพื่อนๆจดบันทึกเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ พอได้ขนาดรอบอกที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆบวกไปอีก 20 เซนสำหรับรอบอกนะคะ ส่วนความยาวของเสื้อนะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากกึ่งกลางอกค่ะ วัดยาวลงมาผ่านสะดือนะคะ ต้องการความยาวเท่าไหร่ก็กำหนดได้เลยค่ะ เมื่อได้ความยาวที่ต้องการเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆบวกเพิ่มอีก 11 เซนค่ะ ตัวอย่างนะคะ แบบจะมีรอบอกอยู่ที่ 94 เซนค่ะ เราก็จะบวกไปอีก 20 เซน เท่ากับ 114 เซนนะคะ นำมาหาร 2 เพื่อตัดเป็น 2 ชิ้นค่ะ จะได้ความกว้างที่ 57 เซนค่ะ ส่วนความยาวเสื้อนะคะ วัดได้ขนาดที่ 26 เซนค่ะ เราจะบวกเพิ่มอีก 11 เซน จะเป็น 37 เซนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้ความกว้างคูณยาวของชิ้นงานนะคะ อยู่ที่ 57 คูณ 37 เซนค่ะ เราจะตัดผ้าชิ้นนี้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ต่อมาเป็นสายผูกไหล่ค่ะ เราจะตัดผ้าที่ขนาด 9.5 คูณ 45 เซนจำนวน 4 ชิ้นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำผ้า 2 ชิ้นนะคะ ที่เป็นสำหรับตัวเสื้อนะคะ นำด้านถูกมาประกบกันค่ะ ประกบกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ เราจะนำไปเย็บโดยให้ขอบผ้ากับตัวตะเข็บนะคะ ห่างกันประมาณ 1 เซนค่ะ นำไปเย็บทั้งสองข้างเลยค่ะ เมื่อนำชิ้นงานไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการ คลี่ตัวตะเข็บนะคะ ให้ตะเข็บผ้านะคะ คลี่ออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปรีดนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะมาที่ตัวสายของเสื้อกันนะคะ ตัวสายเดี่ยวของเสื้อนะคะ เราจะทำการตัดออกมาทั้งหมด4ชิ้นแบบนี้นะคะ จะเป็นสายด้านหลัง2สายแล้วก็สายด้านหน้า2สายนะคะ วิธีการทำสายของเสื้อนะคะ เราก็จะใช้ผ้า1ชิ้นค่ะ แล้วก็ประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดไว้ด้วยกันค่ะ เราจะกำหนดปลายผ้า1ด้านนะคะสำหรับทำเป็นเส้นโค้งค่ะ เราก็จะใช้วิธีการกลัดเข็มหมุดแนวทะแยงมุมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เราจะวัดลงมาประมาณ5เซนค่ะ จากมุมด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ เมื่อได้จุดที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการลากเส้นโค้งค่ะ โดยการลากจากจุดที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ผ่านไปถึงตัวมุมด้านบนค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำชิ้นงานไปเย็บได้เลยค่ะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะเย็บตามเส้นที่เราวาดไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เว้นขอบไว้ประมาณ5มิลค่ะ แล้วก็เย็บยาวลงมาเลยค่ะ เย็บแบบนี้ทั้งหมด4ชิ้นเลยนะคะ พอนำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ตัดบริเวณส่วนเกินที่เป็นเส้นโค้งนะคะ ออกทั้งหมดเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรค่ะ ขีบไปตามบริเวณเส้นโค้งนะคะ เพื่อให้เวลากลับด้านผ้าออกมานั้นจะได้มีชิ้นงานที่สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็กลับด้านผ้าได้เลยค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนด้านล่างของชิ้นงานนะคะ จะเห็นว่ามีช่องว่างอยู่ค่ะ ให้เพื่อนๆ พับชายผ้าเข้าไปด้านในนะคะ เราจะทำการเย็บปิดชายผ้าด้านล่างนี้ค่ะ พับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปเย็บค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมด4ชิ้นเลยนะคะ พอนำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนด้านล่างนะคะ ที่เรานำไปเย็บมาเมื่อสักครู่ค่ะ เราจะพักส่วนนี้กันไว้ก่อนนะคะ เราจะกลับมาที่ตัวเสื้อกันนะคะ นี่คือตะเข็บที่เรานำไปรีดเรียบร้อยนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการวัดนะคะ ขอบด้านบนลงมาประมาณ1เซนค่ะ และวัดลงมาอีก10เซนค่ะสำหรับด้านบนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราจะวัดที่ขนาด 1.5 เซนค่ะ และวัดขึ้นมาอีก1เซนค่ะ เราจะเริ่มจากการพับขอบด้านล่างก่อนนะคะ พับขึ้นมาที่ 1.5 เซนค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพับขึ้นมาทับเส้นที่เราวัดไว้เส้นบนสุดค่ะ เป็นเส้นที่1เซนนะคะ ได้ออกมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ในการยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปรอบชิ้นงานเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของชิ้นงานเลยค่ะ ส่วนด้านล่างเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำส่วนของด้านบนกันค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะพับตัวปลายผ้าด้านบนนะคะ เข้ามาตามเส้นที่เราได้ทำการขีดเอาไว้ค่ะ เส้นล่างที่มีขนาด1เซนนะคะ จากนั้นก็พับขึ้นมาถึงเส้นที่เราขีดเอาไว้ขนาด10เซนค่ะ วางตะเข็บให้ตรงกันนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ในการยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ เราจะทำแบบนี้รอบชิ้นงานเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ กระเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆนำไปเย็บขอบค่ะ รอบชิ้นงานเลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะเย็บเป็น2เส้นค่ะ โดยจะเว้นช่องกับด้านผ้าเอาไว้ประมาณ 3-5 เซนค่ะ ขอบด้านบนนะคะ เราจะวัดลงมา 2.5 เซนค่ะ วัดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำชิ้นงานไปเย็บได้เลยค่ะ เมื่อนำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นขอบล่างนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขอบบนค่ะ ตะเข็บเย็บที่เราเดินเอาไว้นะคะ 2 เส้นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการหาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานกันค่ะ วิธีการทำก็คือเราจะประกบทั้งสองด้านเข้าหากันแบบนี้นะคะ โดยให้ตะเข็บนะคะ ชนกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จับชิ้นงานให้ตึงแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำปากกาค่ะ มามาร์กไว้บริเวณจุดที่เราดึงไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของชิ้นงานค่ะ มาทางด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะคะ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางผ้าแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการวัดค่ะ วัดออกจากจุดกึ่งกลางผ้าไปทางซ้ายและขวานะคะ ประมาณ 12 เซนค่ะ วัดทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำสายผูกมาวางบริเวณที่เราได้ทำการมาร์กจุดเอาไว้ค่ะ วางไว้บริเวณด้านข้างนะคะ ให้ตะเข็บเย็บนะคะ อยู่เสมอแนวเดียวกันกับขอบด้านบนที่เราได้ทำการเย็บเอาไว้ค่ะ และเราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ในการยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 4 ด้านเลยค่ะ ติดสายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สายผูกก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะทำการใส่ยางยืดกันนะคะ จากช่องที่เราได้เว้นเอาไว้ค่ะ เริ่มจากนำยางยืดนะคะ มาวัดรอบอกให้พอดีตึงค่ะ ใช้เข็มกลัดนะคะ ในการยึดติดไว้กับด้านหนึ่งของปลายยางยืดค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปด้านในชิ้นงานนะคะ ส่วนปลายยางยืดอีกด้านหนึ่งใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดติดไว้กับชิ้นงานก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำยางยืดทั้งสองด้านนะคะ ปลดทั้งเข็มหมุดแล้วก็เข็มกลัดออกค่ะ นำมาประกบกันแล้วก็นำไปเย็บให้ติดกันค่ะ พอเย็บติดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ตัดปลายส่วนเกินของยางยืดออกนะคะ ดึงยางยืดเพียงเล็กน้อยค่ะ ก็จะทำให้เข้าไปอยู่ในชิ้นงานแล้วค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเย็บปิดช่องสำหรับสอดยางยืดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ